ในช่วงนั้นเนี่ยมันมัน ถึงภาวะของคนที่ฆ่าตัวตายในช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกมันเกิดขึ้น
ค่ะ
รู้เลยว่ามันไม่มีทางออกจริงๆ ความเป็นจริงของปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่อง การมีฐานะ การมีทรัพย์สินเงินทองการร่ำรวย มีเงินมากมีหนี้มากมีปัญหามากสุขภาพแย่ทุกอย่างแย่หมด งั้นมาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยอยู่กับปัจจุบันก็คือแค่พอมีพอใช้แล้วมีความสุขอยู่ปัจจุบันดีกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุล ในรายการสูงวัยวาไรตี้ ในบรรยากาศสบายๆ สไตล์วัยเก๋านะคะ เราก็มีสาระดีๆ มาฝากพี่ๆวัยเก๋ากันนะคะ ทั้งเรื่องของโภชนาการอาหารที่ดี การสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ กฎหมายน่ารู้ การบริหารการเงิน เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ที่ทำให้พี่ๆวัยเก๋าไม่ตกเทรนด์ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราต้องการให้วัยเก๋าใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ พี่ๆวัยเก๋าถ้าอยากให้รายการสูงวัยวาไรตี้นำเสนอเรื่องราวอะไร สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Live ตอนนี้ หรือว่าจะส่งผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ก็ได้เหมือนกันค่ะ พี่ๆวัยเก๋าคะ เราเคยมีความรู้สึกท้อแท้เหนื่อยใจกับปัญหาชีวิตที่เข้ามารุมเร้าไหมคะ และเวลาที่เราท้อแท้นะคะ เราก็อยากได้กำลังใจใช่ไหมคะ วันนี้รายการสูงวัยวาไรตี้นะคะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ แล้วก็เป็นพลังใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าที่อาจจะอยู่ในสภาวะการแบบท้อแท้เบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะ ให้มีพลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เคยผ่านวิกฤตในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ เรื่องของปัญหาชีวิตที่เคยเป็นหนี้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ เขาผ่านวิกฤตนี้มาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาถ่ายทอดความรู้สึกด้วย แล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆวัยเก๋า ติดตามได้ในช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่ต้นอ้อเกริ่นไว้ตอนต้นรายการค่ะ เราจะมาพูดคุยกับวัยเก๋านะคะ แล้วก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะพบเจอกับวิกฤตในชีวิตหนักๆมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ เคยผ่านวิกฤตในชีวิตทั้งในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของปัญหาหนี้สินถึง หนึ่งร้อย ล้านนะคะ แต่ณวันนี้ค่ะผ่านวิกฤตนั้นมาได้แล้ว เขาใช้หลักการหรือว่าวิธีคิดอย่างไรนะคะ ให้ผ่านวิกฤตหนักๆในชีวิตมาได้ และปัญหาสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยนะคะ จนตอนนี้ค่ะเป็นนักเพาะกายอาวุโสในวัย หกสิบแปด ทำได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มาร่วมพูดคุยกับท่านเลยนะคะ คุณกัญชัยอารีสินพิทักษ์หรือว่าพี่แดงค่ะ นักกีฬาเพาะกายอาวุโสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แดงคะ คือตอนที่ต้นอ้อทราบอายุของพี่แดงนะคะ
ครับ
อายุ หกสิบแปด แล้วเป็นนักเพาะกายด้วย คือตอนที่แบบเราจินตนาการของการเป็นนักเพาะกายเนี่ย เราจะเห็นแบบเอาวัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคน เราต้องแบบกล้ามใหญ่ๆ ต้องยกแบบดัมเบลหนักๆ ต้องรู้สึกว่าแบบโอ้โห เขาทำได้อย่างไรเนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้วินัยมากๆในการที่จะเป็นนักเพาะกาย พี่แดงเป็นนักเพาะกายอาวุโสด้วย
ครับ
มีกล้ามสุขภาพดีขนาดนี้ต้องใช้วินัยขนาดไหนบ้างคะ
เอ่อโดยความเป็นจริงเนี่ย
อืม
ต้องใช้เวลา ในการที่จะออกกำลังกายนะครับเพราะเดิมทีเนี่ย
อืม
ก็เล่นแบบทั่วๆไปก็คือเล่นเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
อืม
พอเล่นไปสัก หลายปีทำให้มีกล้ามมีทรงขึ้นมา
อืม
ก็ทำให้มองว่าเออถ้ามีกล้ามแล้วก็น่าจะเล่นกล้าม ก็เลย ฝึกหนักๆโดยฝึกทางยกเวทต่างๆที่เกิดขึ้นก็ทำให้กล้ามเนื้อชัดเจนขึ้น
ค่ะ คือต้องบอกว่า หกสิบแปด นะคะ สุขภาพดีขนาดนี้ รูปร่างดีขนาดนี้ รักษาหุ่นแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้นะคะ พอมาเป็นนักเพาะกายอะค่ะ คือ ถ้าเราเห็นวัยทำงานหรือว่าวัยรุ่นเนี่ย การเป็นนักเพาะกาย มันก็จะมีพละกำลังอยู่แล้วนะคะ ที่เขาจะไปยกหรือว่าจะการสร้างกล้ามต่างๆ แต่อย่างพี่แดงในวัย หกสิบแปด ที่กำลังจะ หกสิบเก้า เนี่ยนะคะ มีข้อจำกัดไหมคะ การที่เราจะเข้ามาเป็นนักเพาะกาย
สำหรับเรื่องอายุนี่เป็นแค่ตัวเลขจริงๆ เพราะร่างกายของคนเราค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์ถ้าเราได้มีการเคลื่อนไหวได้มีการออกกำลังเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะสร้างขึ้นมาเอง
อืม
ยิ่งคนบอกว่าอายุมากแล้วกล้ามเนื้อจะลีบกล้ามเนื้อจะไม่พัฒนาไม่จริง
อืม โอ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกกำลังเรามีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อก็จะปรับตามสภาพเรา
้ อืม อืม เหมือนเราก็คือเราก็ต้องแบบฝึกฝนตลอดเวลาไหมคะ
ครับ
อะไรที่ทำให้พี่แดงหันมาใส่ใจสุขภาพ หันมาเล่นกีฬาเพาะกายคะ
คือปัญหาเรื่องจากความเครียดทำให้สภาพต่างๆแย่ลง
อืม
แล้วกลายกลายเป็นคนที่แบบเหมือนกับ ล็อกโดนล็อกโดยที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้แต่ลืมตาอ้าปากหายใจเท่านั้นเอง
โดนล็อกนี่หมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงว่าพอเครียดหนักๆเข้าเนี่ยสภาพร่างกายหมดสภาพเนี่ยแล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่าเกิดจากไวรัสลงตับ พอไวรัสลงตับปั๊บทุกอย่างในร่างกายก็จะแย่ไปหมดไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอะไรได้เลยพอหลังจากที่ความเครียดลดลงต่างๆค่อยๆดีขึ้นร่างกายก็เริ่มฟื้นกลับมา ช่วงที่ฟื้นกลับมาเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าถ้าร่างกายเราไม่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ปัญหาต่างๆก็จะตามมาอีกเยอะ ก็เลยเน้นเรื่องการ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพด้วยการเดินเดินเร็วแล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็ step หนึ่ง
อืม
step สองมาเรื่อยๆ ประมาณสัก สองสาม
อืม
เดือนร่างกายเริ่มฟื้น อยู่ในสภาพปกติ ก็เลยเล่นต่อมาเรื่อยๆ
อืม อืมก็คือเหมือนแบบเราเจอเรื่องของปัญหาสุขภาพและถ้าเราสุขภาพไม่ดีปัญหาอื่นๆมันก็จะตามมาด้วยเพราะฉะนั้นคือ
จะตามมา ตามมาด้วย
เราก็ไม่อยากให้ปัญหาอื่นๆมันเพิ่มพูนมากขึ้นก็หันมาดูแลสุขภาพทุกอย่างดีขึ้นความเครียดก็ลดลงด้วย
ครับ ครับ
ในปัญหาชีวิตของพี่แดงนะคะที่โตโน่ทราบมาก็คือเคยเจอวิกฤตในเรื่องของการเป็นหนี้หนึ่งร้อยล้านบาทคือฟังแบบนี้คุณผู้ชมหนึ่งร้อยล้านบาทสำหรับหลายๆคนนะคะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะคือแบบทั้งชีวิตบางคนอาจจะหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะในวันนั้นคือมันเกิดวิกฤตขึ้นได้ยังไงคะ
คือช่วงนั้นน่ะหันมาทำโครงการบ้านจัดสรร คือเป็นเจ้าของโครงการแล้วก็ลงทุนเองทำเองทุกอย่าง
อ๋อ อืม
ก็ไปกู้ทางทางแบงก์ด้วยทางไฟแนนซ์ด้วยแล้วภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นน่ะปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าถึงสี่สิบ เนี่ย
อืม
เป็นที่แบงก์ต่างๆก็ล้มไปงั้นเงินกู้ที่มาทำโครงการก็ชะงักไปด้วย
อ๋อค่ะ
งั้นปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งลูกค้าก็ฟ้อง แบงก์ก็ฟ้องร้านค้าก็ฟ้องเจ้าหนี้ก็ฟ้องฟ้องหมดทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
มันกลายเป็นปัญหาเรื่องความเครียดที่เกิดขึ้นที่แก้ไม่ได้
อืมแต่ทุกคนตอนนั้นก็เกิดปัญหากันค่อนข้างเยอะนะคะล้มกันเยอะนะคะ
อยู่ในภาวะอยู่ในภาวะเดียวกันหมดครับ
ก็เลยทำให้เราเป็นหนี้หนึ่งร้อยล้านบาทในช่วงนั้นแล้วก็ต่อมาก็เลยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาเพราะว่าเราเครียดด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้มันมาควบคู่กันพอดีเลยนะคะแล้วพี่แดงผ่านในจุด
ครับ สุขภาพด้วย ใช่ ครับ
ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะรวมไปถึงวิกฤตที่เราเป็นหนี้เนี่ยมาได้ยังไงคะ
ตรงนั้นเนี่ยก็เกิดมีความคิดว่าถ้ายังอยู่ในสภาพเดิมก็คือเข้าอยู่ในสังคมที่ต้องกินต้องเที่ยวต้องเล่นยังอยู่ตรงนี้เนี่ย คงจะไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้
อืม
ก็เลยหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการ เลิกกินเลิกเที่ยวเลิกเล่นในวันรุ่งขึ้น
อ
แล้วก็หันกืลับมามาดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพตัวเองแล้วก็
ม ค่ะ อ๋อ
หันมาสวดมนต์ทำสมาธิ
อ๋อ
เพื่อที่จะเดินคือเดินสายใหม่
เดิน อืม
เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลยณตรงนั้นทุกอย่างมันก็เริ่มค่อยๆดีขึ้น
อืมโอ้โฮ เหมือนเราก็ต้องปรับที่ความคิดของเราก่อนนะคะเหมือนก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เคยเป็น
ครับ ก็เหมือนกับว่าถึงถึงถึงที่สุดแล้วคือ
โอ้
ทุกข์จนถึงเห็นธรรม
ทุกข์จนเห็นธรรมเลยนะคะ
ทุกข์จนเห็นธรรมเลยว่ามัน
ยังไงบ้างนะคะ ขอสักนิดหนึ่งว่าในวันที่เราทุกข์แล้วเราเห็นธรรม เราเห็นอะไรบ้างในความทุกข์นั้น
ทุกตรงนั้นเนี่ยหมายถึงว่ามันไม่มีทางออก เมื่อไม่มีทางออกเนี่ยทุกอย่างไม่มีทางไปละ
อืม
ก็มีทางเดียวคือพึ่งธรรมะ แนวของพระพุทธศาสนาก็คือหันมา เอ่อไปบัตรตัวใหม่อยู่ในศีลในธรรม
อืม
แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆ
อืม ค่ะ
งั้นทุกอย่างก็จะเริ่ม
กลับมาดีขึ้น
กลับมาใหม่
อ๋อ ค่ะ ทราบมาว่าในช่วงวิกฤตนะคะ นอกจากสุขภาพเรื่องของปัญหาหนี้สินต่างๆ พี่แดงเคยคิดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ในช่วงนั้นเนี่ยมันมัน ถึงภาวะของคนที่ฆ่าตัวตายในช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกมันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
รู้เลยว่ามันไม่มีทางออกจริงๆแล้วก็เมื่อไม่มีทางออกแล้วทุกอย่างมันก็จบ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นว่าควรจะจบ
อืม
แต่ก็เลยปรึกษาภรรยาภรรยาบอกว่าสงสารเด็กสงสารลูกที่ยังเล็กอยู่ก็เลยโอเคก็มาปรับตัวใหม่ปรับแนวทางใหม่เปลี่ยนแนวทางชีวิตใหม่
อืม อืม
เดินในทางสายใหม่ เผื่อชีวิตอาจจะดีขึ้น
อืม อ๋อ ก็เข้าใจเลยนะคะ ช่วงนั้นนี่ต้นอ้อเชื่อว่าใครเจอแบบพี่แดงเนี่ย ก็ถือว่าเราต้องใช้ทั้งพลังกาย พลังใจที่จะต้องผ่านวิกฤตนั้นมาได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างบางคนในช่วงข่าวที่เราเคยเห็นกันเป็นหนี้บางทีแค่ ห้าสิบ ล้าน บางคนก็เอาปลิดชีวิตตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทิ้งคนข้างหลังเอาไว้ เขาก็ไม่รู้ด้วยแล้วจะไปต่อกันยังไงนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าพี่แดงไม่เป็นแบบนั้นนะคะ คือเราคิดว่าเออมันอาจจะมีทางที่ดีขึ้นก็ได้ในวันนั้น พอปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองมาออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ
ครับ
จนมาถึงการเป็นนักเพาะกาย
ครับ
ให้อะไรกับพี่แดงบ้างคะ
สำหรับที่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันส่วนหนึ่งคือสภาพจิตใจด้วยสภาพร่างกายด้วย
อืม อืม
เมื่อร่างกายเราดีแล้วเราจิตใจเราเริ่มปรับเปลี่ยนไปเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มปรับในทางแนวทางที่ดีขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าเอ่อพอมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อหลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้น
มีอะไรบ้างคะ
เช่นเอ่อมีคนที่ทำโครงการอยู่น่ะขับรถหลงเข้ามาซื้อบ้านในโครงการ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันมันมันเหลือเชื่อเพราะจากโครงการเนี่ยจากถนน สุขุมวิทซึ่งโครงการอยู่พัทยาเข้ามาประมาณห้ากิโล ซึ่งสมัยนั้นห้ากิโลถือว่าลึกมาก แล้วริมถนนข้างๆมันก็โครงการก็เจ๊งหมดแล้วมีคนขับรถหลงเข้ามาแล้วเข้ามา เข้ามาถึงโครงการแล้วเห็นสภาพบรรยากาศดีก็เลยตัดสินใจซื้อ ก็เลยเลือกซื้อที่ว่ายังไม่ได้ก่อสร้าง
อ๋อ ม
ก็ทำให้ตรงนั้นอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมาเริ่ม
เริ่มเหมือนเริ่มชีวิตใหม่นะคะก็เราก็ไปต่อได้
เริ่มชีวิตใหม่ ก็ได้เงินจากได้เงินจากลูกค้าเข้ามามาก่อสร้างแล้วก็
ค่ะ ก็เราก็ไปต่อได้ค่ะพี่แดงคะในวิกฤตที่พี่แดงเจอนะคะพี่แดงใช้วิธีคิดอะไรให้เราก้าวผ่านปัญหาใหญ่ๆแบบนี้มาได้ค่ะ
อะไรต่างๆมาต่อได้ฮะ จริงๆเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยเยอะมากที่เข้ามา งั้น โดยเราต้องลำดับความสำคัญของปัญหาเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาปัญหาที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เราเอาปัญหาตรงนี้มาขบคิด ไม่ต้องคิดทั้งปัญหาทั้งหมดถ้าเราคิดปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันแก้ไม่ได้ แก้ปัญหาที่จะเข้ามาก่อนพอเราแก้ปัญหาที่จะเข้ามาก่อนได้ปุ๊บปัญหาที่หนึ่งอาจจะไปแก้ปัญหาที่เจ็ดปัญหาที่แปดตรงนั้นก็ได้
อืม
งั้นค่อยๆแก้เป็น step step ไปไอ้นี่คือขั้นตอนในการแก้ปัญหา
ก็คือการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาแล้วแก้ไปทีละปัญหา
ใช่ ที่รับต่อ ครับ
ไม่ต้องเอาทุกอย่างมารวมกันยำรวมกันพอดีไม่รู้จะไปยังไงดีแก้ไม่ได้หาทางออกไม่เจอนะคะ
แก้ไม่ได้มันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ และในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพี่แดงจนพี่แดงผ่านมาได้วันนี้ให้อะไรกับพี่แดงบ้างคะ
ความเป็นจริงของปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่อง การมีฐานะ การมีทรัพย์สินเงินทองการร่ำรวยแต่โดยความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นปัญหากลับมาทีหลัง ด้วยความโลภอยากทำได้มากอยากได้เยอะอยากร่ำรวย เมื่อทำตรงนั้นปั๊บปั๊บเนี่ยปัญหาต่างๆมันก็ใหญ่ขึ้นเช่นมีเงินมากมีหนี้มากมีปัญหามากสุขภาพแย่ทุกอย่างแย่หมด งั้นมาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยอยู่กับปัจจุบันก็คือแค่พอมีพอใช้แล้วมีความสุขอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
อืมก็เหมือนเรา
คือยินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่มีแค่นี้ก็มีความสุข
คือเราไม่ต้องแบบทะเยอทะยานจนเราเหนื่อยจนเราแบบเครียดเพื่อจะเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้คือเรามีความสุขในทุกๆวันให้มากที่สุดดีกว่านะคะถ้าเรามีความสุขมันก็คือมันเหมือนเป็นสมบัติที่มีค่าของเราแล้วนะคะ
ใช่ เป็นความสุขใจอย่างหนึ่งครับ
ค่ะอยากให้พี่แดงนะคะ ฝากถึงพี่ๆวัยเก๋าสักนิดนึงนะคะอาจจะเป็นวัยเดียวกันหรืออาจจะเด็กกว่าสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจค่ะเพราะว่าอย่างบางคนนะคะอาจจะพบเจอกับวิกฤตในชีวิต อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้แล้วอาจจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อก็ได้นะคะอยากให้พี่แดงให้กำลังใจตรงนี้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้ผ่านวิกฤตไปได้เพราะถึงแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตหนักแค่ไหนก็ตามมันก็ผ่านได้แบบพี่แดงค่ะ
ครับ จริงๆใน ความเป็นของมนุษย์เราเนี่ยมันมีอยู่ที่กายกับใจหนึ่งรักษากายให้แข็งแรง สองรักษาจิต รักษาจิตให้มีพลัง เมื่อสองอย่างอยู่ในตัวเนี่ยมันสามารถที่จะก้าวผ่านตรงนั้นได้
อืม
หนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ย การทำสมาธิเป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์ เพราะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยต่างๆให้มันผ่านพ้นตรงนั้นได้ ด้วยพลังจิตของเราเนี่ยทำให้กายเราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้แต่ถ้าจิตเราไม่ดีพลังจิตเราน้อย ความท้อแท้ความเบื่อหน่ายก็เกิดขึ้น งั้นสำคัญที่สุดคือพลังจิต
อืม อืม
อยากจะบอกเพื่อนเพื่อนวัยเก่าว่าพลังจิตนี่สำคัญที่สุด
อืม
อยากให้กลับมาสวดมนต์ทำสมาธิ
อ้าว
เพื่อเป็นแนวทางนะอย่างน้อยๆสะสมพลังจิต เมื่อสะสมพลังจิตแล้วเนี่ยมีสติมีปัญญาที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้และส่วนหนึ่งที่ได้ก็คือเมื่อพลังจิตมากขึ้น เราจะเป็นคนที่มีเหตุและมีผล สองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสามเป็นคนที่มีความเมตตา
อื้อฮือ
อยู่ในตัว
ค่ะ
งั้นความสำคัญของการทำสมาธิคืออยู่ตรงนี้
โอ้โฮ วันนี้ต้องบอกว่า สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ข้อคิดดีๆจากพี่แดงเลยนะคะ คือหลายคนที่เจอวิกฤตในชีวิตค่ะ ต้องบอกว่าพลังจิต แล้วก็พอมีพลังจิตดี พลังกายเราดี เราจะมีพลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ แล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เหมือนพี่แดงในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะ
ครับ
ที่มาแบ่งปันแล้วก็สร้างพลังใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันทำใจ ยอมรับสภาพความเป็นจริงและกลับมาตั้งต้นใหม่ด้วยการดูแลสุขภาพกายด้วยการออกกำลังนะครับแล้วก็สุขภาพจิตก็คือ ตั้งหลักในการสวดมนต์ทำสมาธินะครับก็ก็แค่เหมือนกับของทางพระพุทธศาสนาคือละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส แค่นี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้ว
ได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากพี่แดงแล้วนะคะ อย่างที่พี่แดงบอกเลยค่ะคุณผู้ชม ชีวิตเรานะคะท้อได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ถอย เราก็จะผ่านวิกฤตนั้นไปได้อย่างเข้มแข็งค่ะ และเราต้องหันมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไลฟ์สไตล์ในชีวิตปัจจุบันนี้ค่ะ หลายคนนะคะก็อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือว่าแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์มากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการที่เราอยู่กับโทรศัพท์มือถือนานๆ แล้วไม่มีการเปลี่ยนอิริยาบถเลยนะคะ อาจจะเสี่ยงกับการเป็นโรคหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมก็ได้ อาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และแบบไหนที่ต้องรีบไปพบแพทย์ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือมีอาการปวดต้นคอที่ค่อนข้างจะเรื้อรังแล้วนะครับสองนะครับมีอาการเรื่องของปวดนะครับร้าวลงจากต้นต้นคอลงไปตรงบริเวณบ่าไหล่แล้วก็ตรงบริเวณแขนนะครับหรือว่าสามนะครับมีในเรื่องของชานะครับทางที่ตรงบริเวณแขนหรือว่าปลายมือร่วมด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คืออาจจะส่งอาจจะบ่งบอกว่ามีปัญหาเรื่องของกระดูกต้นคอเสื่อมแล้ว สำหรับโรคกระดูกต้นคอเสื่อมนะครับเกิดจากว่าหมอนรองกระดูกต้นคอของเรานะครับมีความเสื่อมมีความหนาที่ลดลงนะครับสามารถทำงานได้แย่ลงนะครับในการที่จะขยับเคลื่อนไหวของคอนะครับร่างกายของเราพยายามที่จะทำการซ่อมแซมนะครับโดยการที่จะพยายามงอกนะครับส่วนต่างๆของเส้นเส้นเอ็นให้มีความหนาขึ้นทางกระดูกให้มีความหนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการกดเบียดทับเส้นประสาทตามมาได้ในอนาคตนะครับหากมีปัญหาในเรื่องของการกดเบียดทับเส้นประสาทแล้วนะครับจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันได้แย่ลงนะครับในเรื่องของการใช้งานการหยิบจับของนะครับอาจจะมีการหยิบจับแล้วมีการล่วงหล่นมือมันไม่ค่อยมีแรงนะครับหรือว่ามีอาการปวดร้าวเหมือนไฟช็อตนะครับลงแขนไม่ว่าจากหนึ่งข้างหรือว่าสองข้างนะครับเป็นเยอะมากนะครับโดยที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้นะครับหรือว่าเวลาเรานอนก็จะมีอาการปวดต้นคอมากจนถึงขั้นต้องตื่นมากลางดึกนะครับเพื่อที่จะเออมาพักก่อนหรือว่ามาหายาทานก่อนนะครับทั้งหมดนี้ก็อาจจะบ่งบอกว่าเราน่าจะมีปัญหาเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมที่ต้นคอแล้วเช่นกันครับผมโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นในสมัยก่อนนะครับเราจะพบในคนที่มีช่วงอายุที่เยอะขึ้นนะครับอายุเข้าประมาณสี่สิบปีหรือว่าห้าสิบปีนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับด้วยเรื่องของการใช้งานของคนเรานะครับของต้นคอที่เปลี่ยนไปมีไลฟ์มีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในการที่เราจะต้องทำงานหน้าจอคอมในการที่เราจะต้องมีการก้มนะครับทำให้ทั้งหมดนี้เป็นการเร่งให้หมอนรองกระดูกต้นคอเนี่ยมีการเสื่อมเร็วมากขึ้นนะครับผมการตรวจวินิจฉัยและการรักษานะครับของตัวโรคหมอนรองกระดูกต้นคอนะครับหนึ่งก็คือเราจะทำการซักประวัติคนไข้นะครับแล้วก็ทำการตรวจร่างกายนะครับอันดับแรกเลยเราต้องพยายามแยกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมแล้วหรือว่ายังเป็นแค่โรคกล้ามเนื้ออักเสบเป็นลักษณะของพวกออฟฟิศซินโดรมอยู่นะครับถ้าสมมุติว่ามีการตรวจร่างกายแล้วนะครับมีอาการปวดร้าวลงแขนจริงมีอาการชาหรือว่ามีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยจริงนะครับทั้งหมดนี้อาจจะบ่งชี้ว่าเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมนะครับเราอาจจะมีการเริ่มการรักษาโดยการให้ยาก่อนนะครับหรือว่าให้มีการปรับตัวนะครับมีการปรับพฤติกรรมการใช้งานนะครับถ้าสมมุติว่าทำทั้งหมดนี้แล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับอาจจะต้องมีการส่งฟิล์มเอ็กซเรย์หรือว่าทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติมเพื่อดูจุดกดเบียดนะครับของตัวเส้นประสาทตรงนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าท่านใดนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของปวดต้นคอเรื้อรังนะครับปวดยังไงก็ไม่หายนะครับลองทานยาเองแล้วลองไปทำกายภาพเองแล้วก็ไม่หายหรือว่าร่วมกับว่ามีปัญหาในเรื่องของปวดร้าวลงแขนนะครับเหมือนลักษณะเหมือนไฟช็อตนะครับมีชาอ่อนอ่อนแรงที่มือร่วมด้วยหรือว่าเดินแล้วมีเซมีเดินเกร็งนะครับแนะนำว่าให้รีบเข้ามาตรวจนะครับผมเพราะว่าอาจจะต้องแยกความรุนแรงของโรคและต้องดูว่ามีข้อบ่งชี้ในการจะต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นการผ่าตัดหรือไม่ครับผม
ได้รับเคล็ดลับดีๆนะคะในการดูแลสุขภาพกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้องตั๊กดานยาจะพาพี่ๆวัยเก๋าไปเที่ยวไปเรียนรู้สนุกสนานและหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ ในช่วงเก๋ายกก๊วน
เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะชวนพี่ๆวัยเก๋ามาไหว้พระที่วัดหลักสี่ราชสโมสรตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวกอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งที่นี่มีหลวงพ่อโตอายุเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอู่ทองนะคะรวมไปถึงจะพามาเดินเที่ยวชมที่อุทยานหลวงพ่อโตมหายานด้วยซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นอุทยานการศึกษาในวัดค่ะ
วัดหลักสี่ราชสโมสรเป็นวัดราชที่มีพื้นที่กว้างขวางภายในแบ่งพื้นที่สาธารณประโยชน์เป็นสัดส่วนค่ะจุดแรกที่เราพามาไหว้พระคือที่บริเวณวิหารหลวงพ่อโตที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองซึ่งหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีหน้าตักกว้าง แปดสิบเอ็ด นิ้วสูง เก้าสิบเก้า นิ้วองค์พระแกะสลักด้วยศิลาแลงหรือหินทรายแดงผิวไล้ด้วยปูนเป็นศิลปะสมัยอู่ทองค่ะ ถูกห่อหุ้มด้วยทองคำเปลวที่ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาแปะตามความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนค่ะ ติดกับวิหารเป็นศาลาใหญ่ริมน้ำด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครั้งที่ทรงผนวดมีพระสมญานามว่าภูมิพโล นอกจากนี้ในศาลายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นักท่องเที่ยวได้มาแวะสักการะทั้งพระนอนองค์ใหญ่รอยพระพุทธบาทพระราหูและองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้คือสถาปัตยกรรมสุดตระการตาที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางมหายานขนาดใหญ่ที่ซ่อนเร้นไว้หลังหน้าผาจำลองที่สร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์เบื้องหลังองค์พระประดับด้วยน้ำตกจำลองที่ไหลลงมาตามหน้าผาให้ความรู้สึกสงบเย็นและสวยงามค่ะ หลวงพ่อโตมหายานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีพระพักตร์อิ่มเอิบมีความสูงประมาณ สองจุดห้า เมตรฉากหลังเป็นน้ำตกให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เมืองจีนภายในออกแบบให้เป็นลานกว้างรอบๆมีรูปปั้นของเศรษฐีทั้งเจ็ดซึ่งตามความเชื่อทางพุทธศาสนาหมายถึงเศรษฐีที่ช่วยอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาค่ะ
ด้วยความที่วัดนะคะ ติดกับริมคลองดำเนินสะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศภายในวัดเนี่ยร่มรื่นแล้วเขาก็จัดสถานที่เป็นเส้นทางให้เราสามารถเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่นิยมทำกันค่ะ ก็คือการมาให้อาหารปลาที่คลองดำเนินสะดวกนั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับการทำทั้งครอบครัว หรือว่าพี่ๆวัยเก๋าก็ชอบทำค่ะ เพราะว่าถ้าได้ทำทานแล้วก็ได้บุญกันด้วยนะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ มีจุดนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจอยู่หลายจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาลาริมน้ำบริเวณอุทยานหลวงพ่อโตมหายานนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็มีปลาตะเพียนหางแดงให้เราได้ชมเยอะมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงมีคาเฟ่ร้านกาแฟให้บริการอยู่ทางด้านข้างอุทยานด้วยนะคะ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยก็มีศาลาแบบนี้เหมือนกัน ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นวิวของริมคลองนะคะ แล้วก็มีปลาสวายเยอะมากค่ะ สำหรับพี่ๆวัยเก่านะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยนะคะ การได้มานั่งอยู่ในวัดได้มาทำบุญไหว้พระ แล้วก็มานั่งสงบจิตสงบใจรับลมเย็นๆ ก็ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ช่วยให้จิตใจแจ่มใสด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณน้องตั๊กดานยาค่ะ ที่นำทริปดีๆแบบนี้มาฝากพี่ๆวัยเก๋าเป็นประจำเลยนะคะ และทั้งหมดนี้คือรายการสูงวัยวาไรตี้ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี และสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ด้วยนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้ต้นอ้อและทีมงานหมดเวลาแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ